ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องeieikoเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาทำการซื้อหีบเซอร์ไพรส์นั่นเองครับหรือว่าสุ่มหีบเซอร์ไพรส์ดูซิว่านะครับเราจะได้ของหรือเปล่าจะจัดทั้งหมด 10,000 เพชรนะครับแต่ไปก่อนครับ50 เพชรเอ้ยไม่ใช่ 5,000 เพชรนะครับผมได้ประมาณ57 ใบนะครับไปลุยครับสำหรับ 5 ครั้งแรกดูซิว่าจะได้อะไรครับเปิดมาขอให้การ์ดดาวนะครับแล้วก็ของ rare ออกเร็วแบบเร็วๆเลยโอ้ได้การ์ดดาวมา2ครับผมแล้วก็ไปกันต่อครับสำหรับ10ใบที่2เฮ้ยไม่ใช่5ใบที่2 <laughs> รวมกันเป็น10ใบนะครับเปิดมาอีก โอเคของก็พอคุยกันได้ครับแต่ไงนะฮะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะครับไม่ใช่ของพวกนี้นะครับผมแต่เป็นเศษม่วงนะครับของตัวละครอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะเอาหมดนะครับผมในส่วนของสล็อตแรกหรือว่าในส่วนของทั้งหมดทุกชิ้นครั้งแรกนั่นเองครับเพื่อที่จะขึ้นไปในส่วนแรกรางวัลอันที่2นั่นเองโอ้โหผมบอกได้เลยว่าแม่งโคตรเปลืองแต่ว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับในการพัฒนานะหมาเฝ้าบ้านแมนขึ้น5ดาวม่วงนั่นเองโอเคครับตอนนี้เราเหลืออีกประมาณ30ชิ้น เหลือ25ชิ้นสุดท้ายนะครับในการทำของรางวัลต่างๆนะครับรับของรางวัลต่างๆและไปลุ้นนะฮะในส่วนของชั้นวางที่2นั่นเองครับไป25นะฮะเหลือ20ครั้งสุดท้ายนะครับดูซิว่า5ครั้งนี้จะออกมาเป็นอะไรบ้างเปิดมาได้การ์ดดาวนะครับแล้วก็เศษชิ้นส่วนอื่นๆก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับที่แบบได้ skill นะครับผมเหรียญ skill แล้วก็เหรียญในการอัพนะครับผมแผ่นในการอัพของ ดาวม่วงนั่นเองเนาะโอเค เหลือ10ครั้งสุดท้ายครับและเราก็กดไปเลยและเหลืออีก5ครั้งสุดท้ายโอเคเดี๋ยวเราไปแลกของสักนิดนึงครับตอนนี้เรียบร้อยฮะจัดมา72ใบเรียบร้อยดูซิว่า 5,000 เพชรรอบที่2จะได้นะครับผมเศษหมาเฝ้าบ้านแมนครบหรือเปล่านะครับผมไปถึงวางชั้นที่2ครับสิ่งที่เราต้องการที่สุดนะครับก็คือเศษหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็ในส่วนของอาวุธแลนะครับหรือว่าตราเฉพาะด้านล่างขวามือนั่นเอง นั่นคือสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดนั่นเองครับผมไปต่อดูซิจะได้ไหม60กว่าครั้งเนี่ย <laughs> ขอให้ได้เถอะจะได้ไม่เกลือเกินไปนะครับ 10,000 เพชรครั้งนี้ต้องได้ค่อนข้างคุ้มค่าอย่างน้อยสักแบบพลังบวก100,000อะไรอย่างนี้เนาะโอเคได้หมาเฝ้าบ้านแมนมาเรียบร้อย5เศษคงเหลืออีก2ครั้งสุดท้าย ลุยโอ้โหได้ตาระดับ S ครับได้เร็วมาก ค่อนข้างคุ้มค่าคราวนี้เหลือแค่อีก2อันเพื่อไม่ให้นะเปลืองไปมากกว่านี้นะครับไม่ให้แบบ เสียทรัพยากรหรือว่าเสียกำลังทรัพย์หรือว่าเสียเพชรนะฮะเยอะมากเกินไป มา กดไปอีก5ครับ ขอออกเหลือแค่สุดท้ายอันสุดท้ายของหมา ยังไม่ออกครับท่านผู้ชมกดต่ออีกกดต่ออีกออกมาออกมาโอ้โหยังไม่ออกครับท่านผู้ชม โอ้โหเหลืออีก31ครั้งนะฮะจะเป็นการการันตีหรือว่า สุ่มแบบครบทั้งหมดนะครับผม มาดูสิว่าจะได้ไหมได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยครับแล้วได้ท่านผู้ชมเราเหลืออีก17ใบสุดท้ายครับเอาไว้สุ่มในครั้งหน้านั่นเองโอเคครับและกิจกรรมนี้นะฮะในกิจกรรมขอพรนะครับหากใครยังไม่ได้ทำนะครับก็อย่าลืมไปทำด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ฮามูคิจินะครับหรือว่าตัวละครใหม่เข้ามานั่นเองที่มีเอฟเฟกต์นะครับคอยทำกระดูกแดงนะและยังมีนะครับในส่วนการ ลดพลังโจมตีนะครับ 30% อีกด้วยก็ยังสามารถใช้ได้นะครับผมสำหรับใครหรือว่าสายฟรีคนไหนนะฮะที่อยากเอาไปเข้าทีมก็ยังสามารถใช้ได้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาอัพหมาเฝ้าบ้านแมนกันบ้างดีกว่าครับค่าพลังจะเพิ่มเท่าไหร่ในส่วนตราระดับ S 2 อันนะฮะที่เรามีกดไปฮะใช้อีก16ดาว 54,000 ครับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับในส่วนของแผ่นทักษะเสริมแต่ว่าอย่างที่ผู้คนเห็นนะครับนี่กว่าจะขึ้น5ดาวนะครับเดี๋ยวผมต้องปั้นอีกประมาณ4ช่องนะครับผมแล้วก็ปั้นขึ้นถึง5ดาวนั่นเอง เราจะไปสุ่มของนะครับใน ของที่เราได้มาจากการซื้อไปนะครับในหีบเซอร์ไพรส์ต่างๆฮะแล้วก็ในส่วนนี้ผมจะเลือกนะเป็นแผ่น เรื่องเสริมนั่นเองครับให้กับหมาเฝ้าบ้านแมนแต่ดูก่อนนะครับว่าหมาเฝ้าบ้านแมนควรจะเอาอะไรดีแต่ที่ผมคิดไว้นะฮะน่าจะเอาในส่วนของโอกาสนะครับโอกาสถูกคิลดลงนะครับจะทำให้ damage คิอีกฝ่ายนะฮะ เบาลงหรือว่าติดเรายากมากยิ่งขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราไปแลกเลยดีกว่านะอยู่ตรงไหนวะโอเคอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกนะฮะหีบเสริมเลยนี่ ไปเปิดนะครับเอาเลือกแผ่นกำแพงแข็งนะฮะในการลดอัตรา critical นะครับ 15% หรือว่าจะเอาค่า HP ดีวะเอาอัตรา critical นี่แหละครับ <laughs> ในการลดนะครับผมและเพิ่มเลือดให้กับหมาเฝ้าบ้านแมนจะได้ยืนอึดๆเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นเองนะครับผมไปใส่อะไรดูซิว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ป๊าบขึ้นมาอีก 50,000แล้วราว100,000นะครับค่าพลังที่เพิ่มขึ้นในการเสียเพชร 10,000 เพชรนะครับผมจริงๆมันก็น่าจะไม่ถึงหมื่นด้วยนะเพราะว่าเรายังเหลือตั๋วอีกประมาณ17ใบด้วยกันน่าจะประมาณ 9,000 กว่าเพชรนะครับแต่ว่าตีรวมๆประมาณ 10,000 เพชรได้ 100,000 พลังก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยไปเราไปสุ่มต่อหุ้ยได้มังกรโอ้โหแต่ได้ป้องกัน ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มนะชุดอุปกรณ์ส้มเปิดมาครับขอให้ได้โจมตีโอ้โหโจมตีจริงๆแต่ว่าในส่วนออฟเสริมเป็นป้องกัน สำหรับวิดีโอถัดไปนะเป็นไรไว้ชมกันครับ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย